สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ชาวไทยและชาวต่างชาติจ้า มาดูหนูนะคะ หนูเล่นโคลนแล้วแม่แม่จ๋า นี่อาบน้ำให้น้องเพิ่งเสร็จนะคะ น้องก็เล่นโคลนอยู่ประมาณนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ ก็เลยอาบน้ำให้นะคะ ดูนะคะ ขุด ขุดโคลนเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้อาบน้ำเย็นสบายใจเลยนะคะ โอ้ ปะโคลนนะลูก โอ้หนูเล่นโคลนแม่แม่จ๋าหนูเล่นโคลน อากาศร้อนนะคะ เอาน้ำให้น้องเล่นนะคะ โอ้มีเสียงด้วย เล่นออกเสียงด้วยนะคะ เล่นเลยลูกเล่นเลย วันนี้น้องใบบุญจะพาแม่แม่เล่นโคลนปะแป้งกันนะคะ คลายร้อนค่ะแม่แม่จ๋า นี่เป็นหลุมที่หนูขุดนะคะแม่แม่จ๋าหนูขุดไว้เล่นนะคะ หิวด้วยอยากเล่นด้วยนะคะหิวด้วยหิวด้วยอยากเล่นด้วย อยากกินด้วยอยากเล่นด้วยนะคะ แต่ละเชือกทานนะคะทานตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วนหนูก็เล่นสิคะหนูอาบน้ำเสร็จหนูก็เล่นอยู่ประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋า มาแล้วมาทักทายแม่แม่แล้วสวัสดีจ้าก่อน เราเอาน้ำใส่หลุมให้น้องได้เล่นนะคะ ได้เล่นโคลนปะแป้งก็จะทำให้ผิวเขาดีนะคะพอกผิวนะคะ <laughs> ลุกไม่ได้แล้วลุกไม่ได้แล้ว ตุตะตุตะตุตะ โอ้ล้มเลย อย่า <laughs> ดูตานะคะ ตาแป๋วๆเลยเห็นแต่ลูกกระตานะคะ ก็จะพอกผิวเขานะคะไม่ให้ร้อนนะคะ จะเล่นโคลนพอกผิวไว้เพื่อจะไม่ให้ร้อนเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แม่หมวยก็เอาน้ำมาให้ลูกนะให้ลูกเล่นนะคะ เพิ่มพลังก่อนค่ะแม่แม่จ๋า ดูนะคะ หักแล้วลูก นะคะอาหารการกินอยู่ที่นี่นะคะช้างของเรากินอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ วันนี้เราก็เปิดรับออเดอร์นะคะน้องช้างได้กินผลไม้นะคะอาหารหวานๆนะคะ พ่อกี้ยังไปตลาดอยู่นะคะยังไม่กลับมานะคะตอนนี้เราก็ ให้น้องเล่นน้ำไปก่อนนะคะอาบน้ำก่อนนะคะ นี่น้องใบบุญของเราก็ทานประมาณนี้นะคะกินหญ้าเก่งมากเลยนะคะ นี่นะคะกินแบบนี้เลยนะคะ จ้าเอสวัสดีจ้าแม่แม่จ๋าสวัสดีจ้า มาเล่นโคลนด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้า กินน้ำเยอะนะคะน้องจะกินน้ำตลอดเลยนะคะ ให้กิน วันหนึ่งห้าหกรอบก็น้องก็จะกินทุกรอบนะคะที่ให้นะคะ น้องชอบทานน้ำเก่งนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะเราจะให้น้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกเชือกของเราได้กินอาหารกันทุกเชือกนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะกด subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เรานะคะสู้ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆร่ำๆรวยๆนะคะ นี่มารับชมกันนะคะ ใบบุญอาบน้ำเสร็จก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ เล่นกับแม่เหมยแล้วตอนนี้ถูตัว Hello everyone วันนี้ควาญหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า Thank you very much for watching. บ๊ายบาย มาแล้วมาแล้วมาแอบกินหญ้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ